มา แถวแถวธรรมศาสตร์เนาะนะคะก็ส่งกำลังใจให้น้องเอกนะคะก็คิดถึงคิดถึงเนาะนะคะพี่ชูทานข้าวกับอะไรตอนนี้เป็นตอนบ่าย มีเพื่อนคุยเมื่อตะกี้นี่นะคะ อยู่เป็นเพื่อนค่ะขอบพระคุณค่ะแม่เก๋ขอบพระคุณนะคะเดี๋ยวก็อีกหน่อยก็ค่อยลงเนาะนะคะขอบพระคุณแม่เก๋นะ นะคะเป็นพี่แตนนะคะเดี๋ยวหลวงพี่จะแวะเข้าไปรับชมบทเพลงหน่อย <laughs> พี่แต้มนะคะหลวงพี่ไม่ใช่พี่แตน <laughs> เลยดีใจนะคะก็เลยยาวเลยนะคะอ่านะคะพระพุทธธรรมกุก็อ่าพี่แต้มเจริญพรครับคุณโยมพี่แต้มนะคะอ่า อ่าอัลบั้มใหม่ของพี่ชูเลย <laughs> ยังไม่ได้ชมถ้าเป็นเมื่อตะกี้หรือวันนี้ยังนะคะแต่ถ้าเป็นของวันเมื่อวาน หน้าแล้งแล้วบังเอิญว่าน้ำอ่ะเจาะลึกไปหน่อยนะคะกลายเป็นน้ำก่อยไปเลยนะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะท้องฟ้าท้องฟ้าก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็อ่าพี่ฝนนะคะอ่าพระพุทธธรรมกุนะคะแล้วก็ทุกๆคนนะคะขอบพระคุณมากๆนะคะที่มาส่งกำลัง อ่านะคะแล้วก็พี่แต้มก็สวัสดีค่ะคุณน้องฝนนะคะอ่าพี่ฝนก็วันนี้ก็ไลฟ์อยู่ที่บ้านนะคะเพราะว่าอ่าที่ตรงอ่า อ่าก็ทักทายน้องมาหน่อยนะคะอ่านะคะหรืออาจจะเป็นเพราะว่าเน็ตน้องทำให้พี่แต้มเข้ามาไม่ได้ก็ได้นะคะหรือว่ายังไงนะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณพี่ ที่จริงแล้วขึ้นดึกๆนะคะไม่เคยขึ้นเวลานี้แต่ว่ามาแทนนิชานามวงค่ะ <laughs> นิชานามวงวันนี้ให้พักก่อนนะคะสลับกันนะคะสลับกันไปมา ไม่เคยปล่อยมือน้องเลยนะคะสู้กันมานานนะคะเอ้ยนะคะ ทิพย์ทิวาสวัสดีค่ะสวัสดีจ้านิชาคนสวยแล้วก็วันก่อนนี่มีผู้หญิงอ่านิชาชอบดูผู้มากกว่า <laughs> นะคะขอบคุณนะคะ เก็บผักบุ้งนะคะเอาไปผัดผัดผักบุ้งไฟไฟแดงนะคะผัด ผัดน้ำมันหอยอะค่ะผัดน้ำมันหอยนะคะบุ้งผัดน้ำมันหอยนะคะทุกคน ให้มันครบ เวลานะคะ ในระหว่างนี้ก็รอเพื่อนๆไปนะคะเก็บผักรอเพื่อนๆไปนะคะทุกคน โอ้ก็ไม่ธรรมชาติหรอกนะคะทีนี้เขาจะเลื้อยมาแล้วพอเขามาเกิดขึ้นอ่าก็จะ นี่นะคะก็ก็ก็จะเอาพันธุ์เขา นะคะที่มาส่งกำลังใจขอบพระคุณพี่แต้มขอบพระคุณแม่เก๋ทิพย์ทิวานะคะเบสตินแม่เก๋เซเวอร์ของน้องนะคะนี่เป็นโปรไฟล์ส่วนตัวอีกโปรไฟล์ ไม่ค่อยจะโอเคเลยค่ะทุกคนนะคะนิชาขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการกดไลค์นะคะเน็ตนิชาหลุดไปสองสามครั้งแล้วนะคะอ่าน่าจะ นี่เป็นบ้านนาริมคลองบ้านนาริมคลองก็จะมีต้นมะพร้าวหนึ่งต้นแล้วก็จะมีเรือนน้อยสังกะสีนะคะแล้วก็จะมีข้าวที่เขียวขจี พี่ชูค่ะนะคะน่ารักพี่สาวของน้องน่ารักมากๆเลยนะคะก็อ่าห้าโมงก็ไปบ้านพี่น้อยสายอยู่ หยุดแล้วนะคะอ่านะคะน้องก็พามาชมกินลมชมวิวอีกแต่ตรงนี้เป็นบ้านนาริมคลองที่ต้องเข้าใกล้ๆหน่อยนะคะเพราะว่าถ้า ออกแน่ๆเลยนะคะเพราะว่าจักเป็นอหย่างนะคะหลังๆมาหนีนะคะค่ายได้ก็คือกันเบิดนะคะมีสองค่ายนะคะอยู่ในเครื่องนี้แต่ว่าก็เหมือน เซเวอร์คิดถึงคิดถึงนะคะแม่เก๋อยู่สวีเดนเหนือน้องรู้น้องจำได้ แต่ว่าถ้าเป็นก็เป็นอ่าเฟสหลักนี้นิชาก็จะยังไม่เคยเห็น เก็บผักบุ้งก่อนเด้อนะคะ ทุกคน นี่นะคะเก็บผักบุ้งก่อนเด้อนะคะ นี่นะคะ เก็บผักบุ้งก่อนนี่เก็บผักบุ้งนะคะ บางทีเราก็ต้องพักผ่อนแล้วเพื่อนๆต้องพักผ่อนนะคะ ก็เลยมาช่วงนี้ค่ะ ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็จะประมาณว่าสลับกันกับนิชานามวงนะคะ ขอบพระคุณมากๆ เดี๋ยวกำลังหาที่ตั้งกล้องอยู่นะคะ อ่านี่นะคะ ได้ที่ตั้งกล้องแล้วนะคะพี่ชุวันนี้มาตรงบ้านนาริมคลอง เลยนะคะเพราะพี่ชุก็นิ่งไปนะคะนี่นะคะนิชาก็พามาชมนาผักกระเฉงนะคะ ตรงนี้เป็นนาผักกระเฉงนะคะ ทุกคนนี่ตรงนี้นะคะ ก็อ่าข้าวนะคะ ตรงนี้นะคะนิชาก็คุยไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็คุยไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะต้องสัมผัสไปด้วยนะคะเพราะ คุยกันนะคะ มากินลมมาชมวิวนะคะ มาชมบรรยากาศนะคะ ท้องทุ่งท้องไร่ท้องนาของเรานะคะ ก็นะคะนิชาก็อยู่มุมนี้นะคะ พอมุมนี้นะคะ ก็จะเห็น อ่าออกมามาทุ่งนามากินลมมาชมวิว มาเก็บผักนะคะ มาไลฟ์สดมาเก็บผักนะคะ อ่านะคะ เพราะว่าเพื่อนๆก็ ยังไม่เข้ามากัน <laughs> Afternoon เนาะนะคะ น่าจะเป็นบ่ายใช่ไหมคะพี่พี่ชูน่าจะเป็นบ่ายๆเนาะนะคะ ทานข้าวกันหรือยังนะคะ ทานข้าวหรือยังนะคะ อาหารอะไรบ้างนะคะนิชาก็ตอนเย็นยังไม่รู้ว่าจะทานอะไร นะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะอ่า ก็ประมาณนี้เลยนะคะนานเนี่ยแมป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 อยู่นะคะ เน็ตก็แหม่นะคะ อย่าเพิ่งเป็นอะไรนะคะเน็ตไม่รู้ว่าเป็นยังไงที่บ้านก็เหมือนกันนะพี่ชูเดี๋ยวนี้นะคะ Wi-Fi ด้วยนะคะ ก็ ติดภารกิจนะคะหลวงพี่ติดภารกิจนะคะอ่าตอนรู้สึกจะเป็นบ่ายสามนี่ติดภารกิจนะคะบ่ายหนึ่งบ่ายสองบ่ายสามติดภารกิจนะคะ แล้วก็เลยไม่ได้เข้านะคะนะคะ ก็เป็นเพจนะคะ อันนี้เป็นโปรไฟล์ส่วนตัวหลักนะคะ ของแม่เก๋เซเวอร์จากสวีเดนนะคะ แต่อยู่สวีเดนเหนือนะคะ ส่วนพี่มนอยู่สวีเดนใต้ นะคะ รายงานน้องอีกหน่อยนะคะ ได้ยินเสียงน้องไหมนะคะ เพราะว่าไม่รู้จะทำยังไงนะคะ เปลี่ยนค่ายก็แล้ว เปลี่ยนโปรก็แล้วอะไรก็แล้ว นี่นะคะ เสียงร้องอัวก็ร้องเตือนแล้วนะคะ <laughs> ไม่ใช่วัดนะคะหลวงพี่ไม่ใช่วัดนะคะ คุณโยมพี่แต้มสบายดีนะครับ อ่านะคะ คุณโยมพี่ <laughs> ชอบนะคะ ชอบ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 ค่ะ วิวก็ชอบดอกไม้ก็ชอบต้นไม้ก็ชอบ ผู้ก็ชอบนะคะ แต่ผู้หญิงไม่เท่าไหร่นะคะ เก็บผักบุ้งก่อนเด้อนะคะ ทุกคน นี่นะคะ เก็บผักบุ้งก่อนเด้อนะคะ นี่นะคะ เก็บผักบุ้งก่อนนี่เก็บผักบุ้งนะคะ นะคะนมัสการหลวงพี่นะคะกราบนมัสการหลวงพี่นะคะ พี่ฝนก็กราบนมัสการหลวงพี่นะคะ ส่วนหลวงพี่ก็นะคะ พระพุทธธรรมกุนะคะ พี่ พี่เก๋นะคะอ่านะคะ พี่เก๋นะคะ พี่เก๋แม่เก๋อ่าเซฟเวอร์สวีเดนนะคะ อยู่สวีเดนเหนือที่มาตอนดึกๆนะคะนะคะแม่ คะคุณโยมพี่แต้มก็บอกว่าเปิดอัลบั้มใหม่ใช่ไหมคะนะคะ <laughs> หลวงพี่ <laughs> นะคะคุณโยมพี่แต้มบอกว่าอ่าเปิดอัลบั้ม วันนี้ก็ไม่เห็นกันนานเลยนะคะดีใจที่ได้มาเจอพี่ฝนมาเจอพี่แต้มแล้วก็ไม่เก๋เซฟเวอร์นะคะนิชาพาตะลุยก็เพิ่งได้นี่ค่ะพี่ฝน เก็บผัก พี่แต้มนะคะขอบพระคุณ <laughs> ขอบพระคุณพี่ฝนขอบพระคุณพี่เก๋นะคะขอบพระคุณทั้งสี่ท่านนะคะที่มาส่งกำลังใจให้นะคะ นะคะต้องเข้าใกล้หน่อยเด้อถ้าหน้าหน้าอาจจะเห็นเต็มจอครับจอเพราะว่านิชาครับจอเลยนะคะเพราะว่าถ้าออกไกลๆนี่นะคะเขาก็เกิดจะกระพริบแล้วก็มืดๆนะคะพี่ชูอันนี้นะคะ เพราะว่าปกตินิชาก็ไม่ค่อยได้อ่ะไลฟ์ในนิชาพาตะลุยนี่ตอนกลางวันเท่าไหร่นะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นตอนกลางคืนนะคะโอ้ดูสิคะ พอเพียงนะคะพี่ฝนวิถีพอเพียงก็อยู่ที่บ้านคาเนาะราชบุรีนะคะพี่ฝนวิถีพอเพียงอยู่ที่บ้านคาราชบุรีนะคะก็ใกล้ค่ะ สองครั้งแล้วนะคะแล้วก็สวัสดีพี่ พี่เก๋แม่เก๋แซ่เวอร์ของน้องนะคะจากสวีเดนอีกครั้งหนึ่งนะคะก็กำลังมืดแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ มาทุ่งนามาชิมลมมาชมวิวมาเก็บผักนะคะมาไลฟ์สดมาเก็บผักนะคะอ่านะคะเพราะว่าเพื่อนๆก็ ยังไม่เข้ามากัน <laughs> มาใกล้ๆนะคะก็จะประมาณนี้นะคะนิชาก็อ่ากำลังที่จะเดินทางกลับบ้านนะคะแต่ว่ายังไม่ได้กลับนะคะตอนนี้ก็ พอเพียงนะคะพี่ฝนวิถีพอเพียงก็อยู่ที่บ้านคาเนาะราชบุรีนะคะพี่ฝนวิถีพอเพียงอยู่ที่บ้านคาราชบุรีนะคะก็ใกล้ๆเลยนะคะนี่นะคะมีแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ ทางนี้ก็คือเรามีโซลาร์เซลล์นิดๆหน่อยๆนะคะก็แต่ว่าโซลาร์เซลล์ของเรานี่ก็คือว่า <laughs> เราเจาะน้ำนะคะ นะคะรายงานน้องอีกหน่อยนะคะได้ยินเสียงน้องไหมนะคะเพราะว่าไม่รู้จะทำยังไงนะคะเปลี่ยนค่ายก็แล้วเปลี่ยนปูก็แล้วอะไรก็แล้ว อย่าพูดให้มีความวิตกกังวลนะคะหลวงพี่นิชาก็มืดๆมัวๆเหมือนกันกับพี่ฝนนะแต่ว่าพี่ฝนอ่ะอ่ะมาในความมืดแล้วสวยมาก พระคุณการนมัสการหลวงพี่นะคะส่วนหลวงพ่อก็คือลุงคิมนะคะอันนี้เป็นหลวงพี่นะคะ <laughs> แล้วก็เจริญพรครับคุณโยมพี่ฝนค่ะ พี่ฝนไลฟ์อยู่ที่บ้านไงจำได้แล้วพี่ฝนไลฟ์อยู่ที่บ้านใช่ไหมคะนะคะอ่านะคะอ่าหลวงพี่พระพุทธธรรมกุฎนะคะก็อ่าถาม <laughs> ตอนที่พี่ชูบอกให้ใครนะไปฟังในไลฟ์ใครนะน้องก็ยังบอกอยู่ว่าอ่ะน้องไปฟังมาแล้วเรียบร้อย ทานอาหารหรือยังทานอาหารเที่ยงหรือยังอันนี้เป็นเป็นบ่ายเนาะนะคะที่ที่ไทยเป็น evening เนาะที่ไทยเป็น evening ที่นั่นน่าจะเป็น คะคุณโยมพี่แต้มก็บอกว่าเปิดอัลบั้มใหม่ใช่ไหมคะนะคะ <laughs> หลวงพี่ <laughs> นะคะคุณโยมพี่แต้มบอกว่าเปิดอัลบั้ม ไม่ค่อยจะโอเคเลยค่ะทุกคนนะคะนิชาขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการกดไลค์นะคะเห็นนิชาหลุดไปสองสามครั้งแล้วนะคะอ่าน่าจะ มานะคะแล้วก็มีอ่า มีแม่ฟ้านะคะ <laughs> นะคะ แล้วก็มีอ่าอันนี้ขอบคุณขอบคุณอ่า อาริมคลองคุณยายอยู่ที่นี่เป็นบ้านของคุณยายนะคะ แต่ว่านิชาไม่ได้เอาไฟมาด้วย <laughs> ว่าจะไลฟ์แค่ไม่กี่นาทีนะคะ แต่พอดีพี่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะอาทิตย์ทิวาเวสตินนะคะ เรียกนิชาแบบไหนก็ได้นะคะ Facebook หลักแม่ นะคะ รายงานน้องอีกหน่อยนะคะ ได้ยินเสียงน้องไหมนะคะ เพราะว่าไม่รู้จะทำยังไงนะคะ เปลี่ยนค่ายก็แล้วเปลี่ยนโปรก็แล้วอะไรก็แล้ว มีความสุขเฮงๆปังๆทุกเรื่องราวนะคะ ขอบพระคุณค่ะแม่เก๋แซ่เวอร์จากสวีเดนนะคะ สวีเดนเหนือนะคะ ทักทายพี่ฝนนะคะ ทักทายพี่ฝนสวยมากๆเลยนะคะ นี่